ท่าไม้ตายของผู้หญิงฉลาดที่ไม่ต้องตามง้อเขา แต่ทำให้เขาวิ่งกลับมาหาคุณเองค่ะสองท่าไม้ตายนี้มีอะไรบ้างข้อแรกเลย สวยขึ้นเพื่อตัวเองโค้ชเชมบอกเสมอเนาะการที่เราจะสวยการที่เราจะดูดี อย่าไปคิดว่าเพื่อคนนั้นเพื่อเพื่อคนนี้ แต่ให้คิดว่าเพื่อตัวเราเอง เพื่อต่อยอดให้กับตัวเราเองค่ะ อัปเกรดในเรื่องของลุคในเรื่องของเสื้อผ้า ในเรื่องของผิวพรรณในเรื่องของหุ่น ผู้หญิงอะมีหน้าที่แค่ทำให้ตัวเองสวยแล้วก็ฉลาดนะอ่าเวลาสิ่งที่เราโฟกัสแค่นี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน การงาน ความสวยความฉลาดเนี่ยโฟกัสแค่นี้เอง ไม่ต้องไปโฟกัสเยอะนะคะ เป็นผู้หญิงเนาะพอคุณเริ่มเจิดจรัสแล้วอะเพื่อตัวคุณเองอะเขาจะรู้สึกว่าเขาอะอยากกลับเข้ามาจีบคุณ อืม ชอบคุณ inbox เข้ามาหาคุณ ตรงนี้แหละค่ะจะทำให้คุณได้ถือไพ่เหนือกว่าในเกมความสัมพันธ์ แล้วก็เป็นที่ต้องการของคนอื่นๆ แล้วคุณจะสามารถเลือกคนที่ดีที่สุดให้กับคุณได้ โอเคไหม ดังนั้นไม่ต้องไปวิ่งไล่ล่า แต่ให้กลับมา up ตัวเองแบบนี้ โอเคไหมคะ ข้อที่สองคือ friendly แต่ไม่ให้จับต้อง อืม friendly แต่ไม่ให้จับต้องนะคะ คือเวลาเจอหน้ากันยิ้ม สุภาพเป็นมิตรนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าจะเปิดโหมดหวานหรือว่าออดอ้อนเกินขีดจำกัด หรือใครก็ได้ก็ตามมาแตะเนื้อต้องตัวอะไรคุณได้ ไม่ใช่แบบนั้น คุณเป็นคน friendly อ่าเป็นมิตรสุภาพกับทุกคน แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะมาละลาบละล้วงคุณได้นะคะ อันนี้เนาะก็จะทำให้คุณดูมีเสน่ห์เป็นที่น่าสนใจนั่นเองเนาะ อันนี้คือสองท่าไม้ตายนะคะที่โค้ชเชมเอามาฝากคุณ ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดใจกดแชร์กับโค้ชเชมด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ